สนทนานะครับกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่เราก็จั่วหัวกันไปคือมันมี2เรื่องใหญ่ๆที่มันดุลกันอยู่เนี่ยนะฮะมันมีเรื่องของนายกอนุทินนำทัพไปหารือกับเฟดโก้เรื่องของการกระตุ้นตลาดหุ้นกับอีกฟากหนึ่งมี Fitch Rating ที่จะมีมุมมองเป็นลบต่อประเทศไทยนะ สองเรื่องนี้เวทกันแล้วคุณกรภัทรมันจะส่งผลต่อตลาดเช่นไรครับในวันนี้
ครับจริงๆเรื่องตัวฟิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าเราอะ ได้รับเอฟเฟกต์ตอนที่Moody นะครับมีการปรับลด Outlook นะครับเป็นระดับ Negative ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับซึ่ง
อือฮึ
มันก็มีการคาดการณ์อยู่แล้วนะครับว่าภาพของตัว S&P เอยนะครับหรือ Fitch เอยเนี่ยอาจจะมีการปรับตามมาซึ่งก่อนหน้านี้ S&P เขาก็ยังคงไว้นะครับ
อือฮึ
แต่พอช่วงนี้เองภาพของตัวการเมืองมันก็มีรอยต่อมีจุดเปลี่ยนนะครับก็อาจจะเห็นภาพของตัวการก่อนที่ทางการคลังอาจจะเพิ่มขึ้นนะฟิตก็มีการปรับมุมมองลงมาเป็นnegative นะครับซึ่งในภาพรวมผมคิดว่าตรงนี้อาจจะกระทบไม่มากนะครับเพราะว่าตลาดเองเนี่ยมักจะ
อือฮึ
reaction ในกลุ่มที่เป็น credit rating เจ้าแรกที่มีการปรับมากกว่านะครับซึ่งจริงๆถ้าย้อนกลับไปรอบ
อืม
Moody ปรับ credit rating เนี่ยจริงๆวันนั้นตลาดหุ้นมันขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า
อืมครับ
ช่วงภาคบ่ายเองมันมีเรื่องตัวการลดอัตราดอกเบี้ย
<laughs> อาครับ
นะครับของ กนง.มาพอดีอันนี้ก็คงเป็นจุดที่ทำให้หุ้นมันพักตัวสั้นๆแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับในภาพรวมผมคิดว่าน้ำหนักหลักเนี่ย มันอยู่ที่ ประเด็นของตลาดเกิดใหม่ในเอเชียเนี่ยยังได้รับอิทธิพลเชิงบวก จากดอลลาร์ที่อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยยังมีลักษณะของตัวเม็ดเงินค่อยๆสลับเข้ามานะครับเพียงแต่ว่า direction ดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพของการอ่อนค่าท่าเดียวนะครับมันก็จะมีจุดของการดีสลับมาแข็งค่าบ้างตามช่วง ระยะเวลาที่มันมีการตอบรับความ คาดการณ์ล่วงหน้านะครับหรือว่าอาจจะตอบรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มันอาจจะมี ภาพของการสลับไปสลับมาของการอ่อนตัวลงของเศรษฐกิจสหรัฐกับภาพเศรษฐกิจที่ยังคงประคองตัวได้นะครับนี่คงเป็นจุดหลัก
อือฮึ
ส่วนเรื่องที่คุณบุรพาถามว่าเอ๊ะแล้ววันนี้นายกไป ตัวตลาดทรัพย์เนี่ยนะครับเรามองไงบ้างก็ต้องบอกว่ามองเป็นจิตวิทยาบวกครับเพราะว่า
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นการไปอย่างเดียวเป็นการที่ไปหารือกับตลาดทรัพย์เลยแล้วดูเหมือนว่ารัฐบาลเองเนี่ยให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็คงดูข้อเสนอต่างๆของเฟสโก้ซึ่งหลายๆข้อเสนอเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ดีครับเป็นข้อเสนอที่ทำให้ตัวตลาดทรัพย์เองเนี่ยน่าจะมีเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีเงินรอง การลงทุนระยะยาวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ยกระดับ quality เพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คงต้องตามดูว่าในส่วนตัวรัฐบาลเนี่ยนะครับจะรับลูกในประเด็นไหนบ้างแต่ว่า ในมุมมองผมเนี่ยนะครับก็อยากให้เป็นการสนับสนุน long term fund การลงทุนภายในประเทศเป็นหลักนะครับเพราะว่า
อืม
ในเรื่องการลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปสนับสนุนเรื่องตัวภาษีเพิ่มเติมอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองหลักๆของเรานะครับทีนี้ภาพรวมวันนี้
อือฮึ
SET ไทยก็คงยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวนะครับเดี๋ยวรอดูสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีนะครับแนวต้านก็1290นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่1268ครับผม
อืม
อืม
กลับมาโฟกัสที่ค่าเงินบาทสักนิดหนึ่งที่คุณกรภัทรพูดถึงเมื่อครู่นี้นะฮะคือระยะสั้นเอาละมันอาจจะ
ครับ
หรือต้องบอกว่าตลาดหุ้นอาจจะชอบนะฮะเนื่องจากว่ามันก็มีการเก็งกันเรื่องของเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาในตลาดเกิดใหม่แต่คำถามคือระยะกลางล่ะ เงินดอลลาร์ที่อ่อนลงหรือบาทที่แข็งสวนขึ้นไปด้วยเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อภาวะทางเศรษฐกิจและจะมีผลต่อปัจจัยพื้นฐานเช่นไรตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไป
ครับ ครับจริงๆต้องบอกว่าดอลลาร์อ่อนมันเป็นอิทธิพลทำให้ทุกสกุลเงินแข็งนะครับแต่จุดสำคัญเนี่ย
อืม
พอทุกสกุลเงินแข็งเนี่ยนะครับ สกุลเงินบาทก็ไม่ควรจะแข็งค่าเร็วเกินไปนะครับ
อืม
นั่นน่ะสิ
มันควรจะเป็นระดับของการแข็งค่าที่ใกล้เคียงภูมิภาคนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ย สามารถส่งออกแล้วก็แข่งขันได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหลักมากกว่านะครับมากกว่าที่จะมองว่าเอ๊ะถ้าแข็งอย่างเดียวนะครับมันจะกระทบในเรื่องตัวการส่งออกบ้านเราไหมนะครับอันนี้คงเป็นจุดสำคัญนะครับที่คงต้องตามดู
อือฮึ อือฮึ
แต่เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คือพอค่าเงินบาทเองมันหลุด32บาทต่อดอลลาร์เนี่ยมันก็ทำให้รอบของการแข่งค่าเร็วเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
มันก็เป็นที่มาว่าแบงก์ชาติเองก็เริ่มมีการพูดนะครับเรื่องตัวนโยบายต่างๆที่จะต้องเข้ามา
อือฮึ
ดูแลค่าเงินนะครับเช่นเดียวกับตัวรัฐมนตรีคลังซึ่งการส่งสัญญาณลักษณะนี้นะครับมันเป็นเรื่องตัวการใช้
อือฮึ
คำพูดเชิง ยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะ manage ความคาดหวังตลาดได้เหมือนกัน
อือฮึ
ซึ่งมันจะเป็นภาพเดียวที่โจนพาเวลเนี่ยทำนะครับจริงๆเนี่ยโจนพาเวลเป็นคนที่สื่อสารตลาดดีมากแม้ว่าเขารู้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยกำลังทรุดตัวลงจากตลาดแรงงานแต่ในขาหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่า
อือฮึ
เร็วมากเกินไปและไม่ต้องการให้เกิดภาพของตัว แรงเก็งกำไรในสินทรัพย์นะครับในลักษณะที่เร่งตัวนะครับเขาเลยเป็นภาพการที่พยายามจะปรามนะครับว่า
อือฮึ อือฮึ
วงจรดอกเบี้ยเนี่ยมันก็คงค่อยๆปรับแหละแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัว
ครับ
data dependent แล้วก็เรื่องเงินเฟ้อยังเป็นอะไรที่จับตาดูอยู่ แต่ว่า
อืม
internal จริงๆข้างในผมเชื่อว่า
อือฮึ
เฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็เร่งตัวด้วยเพราะเขาเห็นแล้วว่าตลาดแรงงานถ้ามันทรุดตัวเนี่ยมันจะดึงไม่ขึ้นเช่นเดียวกับบ้านเราครับการที่ออกมาทำภาพลักษณะนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วคุณอุรพางสุขชัยจะเห็นภาพหนึ่งว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อืม อือฮึ
ถ้าเงินบาทมันอ่อนค่าแบบ ขึ้นมา20 basis point เลยนู้นเนี่ย
อือฮึ
อืม
ภาพตัว outflow ของ foreign เนี่ยจะเร่งตัวแล้วเป็น direction เลย
อือฮึ
แต่รอบนี้จะเห็นภาพหนึ่งว่าเอ๊ะมันจะมีจังหวะของการปรับ position บ้าง
อือฮึ
แต่ถึงจุดหนึ่งเขาจะมีสลับซื้อนะครับซึ่งภาพลักษณะนี้เป็นภาพที่บ่งชี้ว่าจริงๆ
อืม
foreign มองกลางยาวเนี่ย
อือฮึ
สกุลเงินบาทมันอ่อนค่าได้ไม่ไกลมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่มันอ่อนค่าขึ้นมาก็อาจจะเป็นจังหวะที่เขา
อือฮึ
สามารถได้ต้นทุนในการลงทุนที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนตัวโครงสร้างตัวการส่งออกแน่นอนครับว่าก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่ากรอบจริงๆเราเคยคุยกันนะครับว่า
อือฮึ
ค่าเงินบาทที่เหมาะสมนะครับในการที่จะแข่งขันได้จริงๆเนี่ยระยะกลางถึงยาวเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันควรอยู่ในกรอบประมาณสัก 32.5 ถึงบริเวณ 34.5 กรอบเนี่ยเป็นกรอบที่ส่งออกบ้านเราเนี่ยเป็นตัวเลขที่ สามารถส่งออกแข่งขันได้นะครับเช่นเดียวกับตัวการนำเข้าก็สามารถที่จะนำเข้ามาในต้นทุนที่ใช้ได้เพื่อที่จะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เพิ่มศักยภาพการผลิตนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะถือว่าหลุดกรอบมาหน่อยๆแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนไปว่าก็คงต้องดูครับว่า
อืม อือฮึ
สกุลอื่นเนี่ยเขาอ่อนค่าหรือแข็งค่านะครับมากน้อยขนาดไหนถ้าเรายัง
อือฮึ อืม
relative ก็ยังเป็นอะไรที่เราสามารถแข่งขันได้อยู่ครับผม
ครับ อืมครับเอ๊ะปรากฏการณ์เก่ากำลังจะไปใหม่กำลังจะมาก็คือการเปลี่ยนตัวผู้ว่าของแบงก์ชาติเนี่ยมันถือว่าเป็นอุปสรรคไหมในการบริหารจัดการค่าเงินบาทในช่วงระหว่างนี้ฮะพี่กรภัทร
ก็คงไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรการบริหารจัดการที่จะเป็นอุปสรรคเพราะว่าการที่
อือฮึ
ทีมยุทธศาสตร์แล้วกันนะครับด้านเศรษฐกิจทั้งหมดนะซึ่งผมหมายถึงทั้งตัวรัฐมนตรีคลังแล้วก็
ครับ
ผู้ว่าแบงก์ชาติด้วยนะครับ มีการทำงานร่วมกันก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีว่าเอ้ยมองในเรื่องตัวยุทธศาสตร์การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการบริหารความเสี่ยง
อืม
เชิงเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยนะครับไปในทิศทางเดียวกันมากกว่านะครับ
อือฮึ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในมุมมองเราเราก็มองว่าจริงๆดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราเนี่ยอาจจะลด ช้าไปนิดนึงนะครับในบางช่วงบางตอนซึ่งก็ทำให้ตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยมันก็มาในเทรนด์ของการแข็งค่าเพราะว่าฝั่ง
อือฮึ
offshore เนี่ยเขามองว่าด้วยตัวเลขเงินเฟ้อระดับนี้เศรษฐกิจที่โตต่ำขนาดนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
คือมันต้องลดดอกเบี้ยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ มีจุดในการพิจารณานะครับที่ลากยาวกว่าปกติก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ฝั่ง offshore ก็ allocation เงินเข้ามาต่อเนื่องนะครับก็เป็นจุดที่ทำให้
อืม อืม
bond yield 10 ปีบ้านเราเนี่ยลงเร็วมากนะครับตอนนี้
อืม
1.3 นิดๆเองนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้
ครับ
ภาพของตัวผู้ลงทุนในประเทศบางกลุ่มก็เริ่มมีการ
อืม
ดึง position ออกนะครับจะเห็นว่ามีภาพตัวบอลดีดตัวในบางช่วงบางตอนนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอดีดขึ้นมาเนี่ยไม่นานครับ foreign ก็ซื้อกลับเข้ามานะครับ
อืมครับ
พอมันดีดขึ้นไปถึง 1.5% เนี่ยนะครับ foreign ก็กลับมาซื้อตัวพันธบัตร
อืม
10 ปีบ้านเราเลยก็เพราะเขาเห็นว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยยังลงได้อย่างน้อยๆใน2ครั้งหรือจะ3ครั้งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
timing นะครับแล้วก็การขับเคลื่อนและการส่งสัญญาณต่างๆมันต้องประกอบกันนะครับซึ่งผมคาดว่าตัวรัฐมนตรีคลังกับตัวผู้ว่าแบงก์ชาติก็น่าจะสามารถบริหารจัดการไปด้วยกันได้ครับ
อืมนะครับมาในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยว่าในช่วงระหว่างนี้นะฮะช่วงระหว่างรอความชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยในเชิงกลยุทธ์วันนี้เนี่ยกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีแล้วก็มีหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนพอแนะนำบ้างครับ
ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะหุ้นไทยเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้เลยถ้า sector ที่เป็น sector หลักอย่างพวกค้าปลีกนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยไม่มานะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งตอนนี้มันเข้าช่วงใกล้ๆ Golden Week แล้วก็ มันมี move <coughs> ที่สำคัญ ของตัว CPAXT นะครับมาสร้างเป็น catalyst ให้กับตัวหุ้นค้าปลีกด้วยนะครับในการที่ทาง
อืม
CPAXT เนี่ยนะครับไป ขยายธุรกิจนะคล้ายๆกับแมคโครที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตที่สูงนะครับซึ่งตัวนี้ก็
ครับ
contribute กลับมาที่ earning นะครับของตัว CPALL เนี่ยได้ระดับประมาณสัก 20-25% เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น long term growth นะครับที่
อือฮึ
เรียกว่าเป็น new S curve ให้กับ CPALL กับ CP Axtra ได้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าค้าปลีกเนี่ย CPALL CP Axtra จะ perform ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวทำให้ตลาดแข็งแรงขึ้น
อืม
แต่อีกธีมหนึ่งคือยังเป็นธีมตัว anti valuation ครับเราไปดูในขาตัว regional เนี่ยเขาไป marketing trip ที่ US นะครับ เห็นภาพหนึ่งชัดเจนว่านักลงทุนเนี่ยสนใจธีม anti valuation มาก และเชื่อได้ว่าน่าจะเกิด และไม่พอครับเขาเชื่อว่าไม่พอหรอกถ้าจีนอยากหลุดเงินเฟ้อต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นหุ้นปิโตรเคมีพลังงาน
อืม
ยังเป็นกลุ่มที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะค่อยๆ allocation ดึงสถานะกลับขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็เรามองไปที่ตัวปตท GC แล้วก็ IVL ตัวเด่นครับผม
อืมปตทปตท GC แล้วก็ IVL นะครับไอการปรับขึ้นมาก่อนหน้านี้อย่างกรณีของ
ครับผม
GC หรือว่า IVL เนี่ยมันถือว่ามันแค่จุดเริ่มต้นหรือเปล่าฮะพี่กรภัทรในแง่ของราคา
จริงๆ ครับจริงๆเนี่ยถ้าผู้ลงทุนไปมองในเรื่องตัว earnings นะครับ ก็ต้องบอกว่า earning ของกลุ่มเนี่ยจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนะถ้าเรามอง spread แต่ว่าธีมของตัวผู้ลงทุนต่างชาติตอนนี้คือมองในเรื่องการกลับสถานะครับ
อืม อืม
หุ้นลักษณะคล้ายๆกับ IVL ตอนนี้นะครับในต่างประเทศเนี่ย P ติดลบนะครับคือขาดทุน
อืม
นะครับแต่หุ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วเมื่อเช้าผมนั่งดูตัว
ครับ
Mitsui Chemical นะครับก็ถูกอัปเกรดนะครับ ซึ่งก็อยู่ในฝั่งตัว โพลีโพรพิลีนกับตัว เขาเรียกว่าอะไรโพลิเมอร์นะครับปิโตรเคมีสายเดียวกับ
อ่าฮะ
PTTGC
อืม
ในญี่ปุ่นก็เร่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพที่บอกเลยว่าเดี๋ยวหุ้นลักษณะพวกนี้นะครับมันจะให้ขึ้นแต่ว่าตอนนี้ Industry Base เนี่ยเขามองกันว่า Earning จะ Recovery แบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยครึ่งหลังปีหน้าครับเพราะฉะนั้นหุ้นของตัวกลุ่ม Energy Sector ในหมวดปิโตรเคมีเนี่ยมันจะทรงๆตัวค่อยๆดีขึ้นแต่จะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากนะแต่ถ้าเกิดจีนกระตุ้นนั่นหมายความว่า
อืม
ภาพของตัว supply cut เร็ว
อืม
การกระตุ้นกำลังซื้อมาหุ้นจะวิ่งได้เร็วและการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมอาจจะเร็วกว่าครึ่งหลังของปีหน้าอันนี้เป็นจุดที่
อืม
ต้องตามดูเลยครับการประชุม Fourth Plenum ต้นเดือนตุลาคมแล้วก็โปลิตบูโรซึ่งเป็นการวางยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนถ้ามาเนี่ยครับปีนี้จะชัดเจนมากว่า
อืม
earnings ในช่วงระยะสั้นเนี่ยไม่ได้มีความหมายกับตัวการกลับสถานะแล้วก็หุ้นไทยจะแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยมีโครงสร้างตัวพลังงาน
อืม
20% จริงๆเป็นจุดที่เราเนี่ย
อืม
ย้ำเรื่องนี้ไปตลอดครับว่าหุ้นกลุ่มนี้ย่อลงมาให้พยายามตั้งรับสะสมนะครับ
อืม
อืม
มันจะเหวี่ยงมากครับเพราะจะมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องว่า earning ยังไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากนะ
อืม
spread จะไม่มาแต่ว่าความ deep value แล้วก็ industry ที่จะดีขึ้น
อืม
ในอีก3ปี5ปีข้างหน้าเป็นจุดสำคัญที่ตัวการวางสถานะระยะยาวเนี่ยจะเกิดขึ้นครับผม
อืมอืมครับครับ
คุณกรภัทรเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งขอมุมมอง คือมันก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายนะฮะในแง่ของรัฐบาลชุดปัจจุบันว่า4 เดือนยุบสภาคือมันก็มีทั้งมองบวกมองลบแต่ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่บอกว่าไอ้ลักษณะนี้มันก็เหมือนประเทศไทยมันวนลูปอยู่ที่เดิมไม่เพียงแต่ย่ำอยู่กับที่มันอาจจะถอยหลังไปในบางมิติอะไรอย่างนี้ด้วยตลาดหุ้นมองประเด็นนี้ยังไงคือถ้ามันจะต้องมีการเปลี่ยนรัฐบาลกันอีกคือกลับเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วต้องไปจัดตั้งรัฐบาลซึ่งใช้เวลาพอสมควรตลาดหุ้นมองยังไง
จริงๆผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยนะครับไม่ได้มองว่าต้องเป็นรัฐบาลชุด A ชุด B ชุด C แต่ว่ามองในเรื่องตัวความเสี่ยงที่ตลาดซับไปนะครับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่านะครับคือในช่วงก่อนหน้าเนี่ยนะครับเราเห็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อือฮึ
เป็นภาพ divergence กับตลาดโลกเพราะว่าเรามีความเสี่ยงด้านการเมือง
อือฮึ
คุณบริพาก็เห็นว่า risk premium เราดีดขึ้นมาหุ้นลงไป 1,053 จุดนะครับพอมันคลายตลาดก็ฟื้นขึ้นมานะครับพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ตลาดจะคาดหวังตอนนี้คืออะไรนะครับ
อือฮึ
ตลาดจะมีความคาดหวังต่อรัฐบาลคุณอนุทินยังไม่มาก อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
อืม
แต่ไอ้คำว่าไม่มากเนี่ยกลับกลายเป็น upside ถ้าบริหารจัดการเงินที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับไปตรงจุดได้เร็วนะครับ
อือฮึ
ซึ่ง แนวคิดของคุณอนุทินเนี่ยมันมีข้อดีเรื่องหนึ่งคือท่านเองค่อนข้างจะมองในเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับไปในจุดที่ จำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดการหมุนเงินที่เร็วขึ้น ทั้งเรื่องการ ลงทุนนะครับในโปรเจกต์เล็กๆนะครับ เช่นพวกถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้เงินมันกระจายออกไปนะครับ ให้การเบิกจ่ายมีประสิทธิภาพ แล้วก็ผมค่อนข้างเชื่อมั่นในดร.นิตินะครับว่าท่านน่าจะเป็นการวางนโยบายกระตุ้นการบริโภคระยะสั้นบางส่วนอย่างเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นพวก
อืม
คนละครึ่งนะครับที่มีการปรับ position ขึ้นมาเป็น 60 40 อะไรก็ตามแต่นะครับ
อือฮึ
มันเลยเป็นจุดที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมให้กับเศรษฐกิจ แต่ยังไม่ได้เป็นภาพที่เศรษฐกิจจะดีขึ้นมา แต่ทำให้ทุกคนเองมีหวัง แล้วก็ ถ้าถึงจุดเปลี่ยนด้านการเมืองอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่ง offshore นะครับผมจะพยายามเน้นว่า offshore นะ foreign เขาปองมองไปแล้วครับว่าปีหน้าเรามีเลือกตั้งแน่ไม่ช้าก็เร็วครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น
อืม
market refresh ระลอก 2 และก่อนกระบวนการถึงการเลือกตั้งอีกเนี่ยมันก็คือเรื่องตัวการหาเสียง มันก็หมายความว่า ตลาดเองก็จะถูกคาดหวังต่อเม็ดเงินที่จะเข้ามาสู่ระบบในการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอก 2 มันเป็น2 wave ของการบริโภคนะครับ จริงรอบนี้ผมมองหุ้นการบริโภคเองเนี่ย earning ยังไม่ได้เด่นมาก แต่ว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันมีเห็นหนทางที่มันจะเร่งขึ้น ซึ่งถ้าหุ้นกลุ่มการบริโภคดีขึ้น ก็หมายความว่าเทรนด์ของตัวตลาดหุ้นไทยจะแข็งแรงขึ้นเชิงโครงสร้างนะครับเพราะว่ามันมี
อืม
sector laggard sector หนึ่งที่กำลังขยับขึ้นมาเพื่อประคองตลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปในภาพรวมเนี่ยผมมองแบบไหนนะครับ ผมคิดว่าตลาดจะตีไปในภาพว่ามันเป็น จุดที่เราจะเห็นการเร่งนะครับ งบประมาณนะครับ แล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว ซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยเป็นภาพบวกๆครับผม
อืมครับ
โอเคกราบขอบพระคุณครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับในแง่ของ การลงทุนวันนี้นะกรอบแนวรับ 1268 แนวต้าน 1290 นะครับและหุ้นที่คุณกรภัทรแนะนำในช่วงนี้ก็หนีไม่พ้น 2C ก็คือ CP Extra กับ CPO นะครับในธีมเรื่องของการลงทุนนะฮะแต่สร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคต แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีฮะก็นำโดยปตทปตท GC และก็ IVL ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะที่น่าสะสมในช่วงนี้นะครับ